ขณะนี้ก็อยู่ที่พื้นที่ก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์ของ PD บ้านน็อคดาวน์ อยู่ริมทางกันเลยครับ อ่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ข้างถนนเลยครับเป็นเส้นสายอะไรเนี่ย ที่จะทางไปทางแกลงนะครับ อ่าขณะนี้เรายืนอยู่ตรงพื้นที่ก่อสร้างครับ PD บ้านน็อคดาวน์นะครับ โครงสร้างดีครับหนาแน่น ขึ้นไปยืนสัมผัสบนบ้านรู้เลยนะครับ แต่ตอนนี้คือยกไปส่งลูกค้าหลายหลังแล้วยังมีบ้านไม้ที่ให้ดูที่นี่อยู่หลังหนึ่งนะครับแล้วก็อีกข้างซ้ายขวาเนี่ยเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็มีทำผนังบ้านเป็นไม้ฝาเชอร่านะครับ มา อย่างหลังที่เราเห็นที่คือเล็กกระทัดรัดพอดีพอดีนะครับ ก็ครั้งก่อนเรามารีวิวบ้านที่เป็นโครงสร้างเหล็กแล้วก็ทำผนังด้วยฝาเชอร่าครับ อันนั้นส่งลูกค้าไปเรียบร้อยอันนี้คือเป็นโมเดลตัวใหม่ครับ ไซส์ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคนละรูปทรงนะ ก็จะเป็นบ้านที่เป็นทำจากโครงสร้างเหล็ก เป็นบ้านน็อคดาวน์นะครับ ไปดูกันพูดถึงราคาด้วยนะครับเราคงราคาอะไรยังไงเท่าไหร่จะเป็นหลังกระทัดรัดเล็กๆพอดีอันนี้ประตูข้างในสวยครับเลือกที่มันเป็นสไตล์โมเดิร์นหน่อยนะครับ อ่าก็จะเป็นบ้านที่เหมาะกับการอยู่ที่พื้นที่สวนนะครับบ้านพักตากอากาศไม่ใช่แค่ทำได้แค่บ้านไม้นะครับ เป็นบ้านที่โครงสร้างเหล็กก็ทำได้อันนี้คือบ้านประกอบน็อกดาวน์ของ PD บ้านน็อคดาวน์นะครับ อยู่ที่ระยองใครแวะมาผ่านมาก็มาดูได้นะครับ เชิญชมเลยนะครับเพราะว่าสถานที่อยู่ใกล้ถนนเลยนะครับอันนี้ก็อยากแนะนำ หลังนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกันนะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องที่เป็นผู้ดูแลอยู่ในตอนนี้นะครับวันนี้เราจะมาดูบ้านหลังขนาดกระทัดรัดนิดนึงครับจะเป็นโครงสร้างเหล็ก ส่วนผนังบ้านทำจากไม้ฝาไม้ฝานะครับ ไม้พื้นก็เป็นไม้เทียมนะครับอันนี้ก็โอเค อ่ะดูภายนอกบ้านก่อน มีโอ้บานประตูใหญ่เลย
ใช่ค่ะเราใส่
ก็คือหนึ่งบานแต่ว่ามีสาม
สามช่องเลยค่ะ
สามช่องเป็นสไลด์ สไลด์ยังไงสลับวะ
สไลด์สลับค่ะ
เออครับ
แล้วก็มีมุ้งลวดด้วยค่ะ
นี่ดูภายนอกบ้านท่านผู้ชม แล้วก็ตรง เพดานบ้านเรียบเลยครับแบบเรียบๆเลย สวยอยู่สวยอยู่ก็เหมาะเลยยกไปตั้งเลยครับชอบบันไดไม้แผ่นใหญ่ดีแต่ไม้ตรงนี้จะเป็นไม้ไม้เทียมเนาะ
ไม้เทียมค่ะ
อธิบายนิดนึงความดีของบันไดอ่ะ มีจุดเด่นยังไงบ้าง
เอ่อบันไดของเรานะคะจะเป็นสองฝั่งเลย โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำแค่ฝั่งเดียว
อืม ครับ
หรือบางทีก็อาจจะไม่มีบันไดแต่จะทำเป็นขั้น
อืม
รองรับเฉยๆอะค่ะ ของเราจะทำเหมือนบ้านโบราณเลยค่ะ
อ๋อ สองฝั่งหมายถึงราวจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่
เราจับเราจะมีสองฝั่งเลย
หลังคาก็กันความร้อนนี่ชิดเลยครับ
กัน มันจะไม่ร้อนแล้วก็ไม่เสียงดังนะคะสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าการใช้เมทัลชีทแล้วเสียงจะดังไหม
เชิงชายเออ
เราได้ทดลองแล้วมันไม่ดัง
เออ พูดถึงตัว อ่า ขนาดก่อนขนาดของบ้านก่อนแล้วกันนะครับ
ขนาดอยู่ที่ สามจุดห้า นะคะ คูณ เจ็ด เมตรค่ะ
เจ็ดเมตรก็ถือว่ากว้างอยู่กว้างเลยนะครับ สามจุดห้า รวมในระเบียงตรงนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ รวมแล้วค่ะ
โครงสร้างเป็นเหล็ก
เป็นโครงเหล็กค่ะ เขตเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ
อ่า หลังคาล่ะครับ
หลังคาก็จะเป็นเมทัลชีทค่ะ
ผนังบ้านก็
ผนังบ้านจะเป็นเชอร่าค่ะ
ปลวกไม่ขึ้นอยู่ได้ยาวเหมือนกันแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทาสีใหม่ได้ตลอดถ้าไม่ชอบสีนี้เปลี่ยนสีใหม่ได้เลยนะขนาดพื้นที่ใช้สอยมีอะไรข้างในบ้านบ้างครับเนี่ย
ข้างในจะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง แล้วก็หนึ่งห้องน้ำค่ะ
ระเบียงบ้านก็ทำสวยดีอ่ะเออโอเคเลยทำงานเนี้ยบดีขึ้นมาก็แน่นหนาแน่นแข็งแรงดีนะครับอ่าโอเคก็ส่วนราคาเท่าไหร่คุณโห
เอ่อ หลังนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ค่ะ
สามแสนสามอืม
เราจะมีแถมแอร์เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็พัดลมดูดอากาศค่ะ
ของแถมอะไรก็แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนบ้านกันมายืนบ้านก่อนใครนะครับขึ้นมาสัมผัสบนบ้านกันเลยมาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับนู่นหลังนู้นก็กำลังจะขึ้นโครงสร้างแล้วนะเป็นโครงสร้างไม้แต่วันนี้เรามาดูโครงสร้างเหล็กก่อนนะครับพื้นที่มุมพักผ่อนหน้าบ้านดีมากเลยครับไม่ต้องใส่หน้าต่างเพราะว่ามีหน้าต่างฝั่งข้างหลังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
เออนี่ครับอ่ะแล้วก็ประมาณประมาณเมตรหนึ่งหรือเมตรครึ่งครับคุณหนู
เอ่อ ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่เมตร เมตรครึ่ง
อืมเมตรห้าสิบนะ
ใช่ค่ะ หนึ่งเมตรห้าสิบค่ะ
เออก็ถือว่าโล่งๆอยู่มันนั่งได้สบายๆหน้าบ้านครับเอาโต๊ะมาตั้งวางเพิ่มยังได้เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพร้อมทำปลั๊กไฟให้พร้อมสวิตช์เปิดปิดไฟอันนี้บ้านเพิ่งสร้างเสร็จแล้วเนาะ
เพิ่งสร้างเสร็จค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรบางอย่างแค่นั้นเองค่ะ
อ่า ครับ ใช่ครับยังใหม่เลยท่านผู้ชมนี่คือเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็มาตะลุยดูกันเลยนะครับมาดูข้างในกันดูข้างในกันอ่าตรงนี้มันจะดูแบบว่าอาจจะเลอะๆนิดนึงว่ามันเป็นของใหม่ยังต้องมีการทำความสะอาดอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
พื้นเลือกเป็นพื้นอะไรครับ
เป็นกระเบื้องยางค่ะ แบบทากาวค่ะ
นี่ตั้งตู้เย็นยังได้เลยตรงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ เราเอ่อจะให้เป็นมุมชงกาแฟค่ะ
เออ
ไว้สำหรับชงกาแฟหรือว่าทำตั้งตู้เย็นหรือว่าจะเอาไว้ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่ได้ทำใหญ่
ใช่ก็พอดีมันเป็นบ้านเหมือนบ้านพักตากอากาศอะเหมือนบังกะโลเหมือนอะไรพวกนี้แต่ถ้าพูดถึงบังกะโลก็ถือว่าเป็นบังกะโลหลังใหญ่นะครับ
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วก็อาจจะแบบว่าใช้สอยเป็นห้องครัวเล็กๆห้องน้ำนี่คือดีอยู่แล้วล่ะ perfect ห้องน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าขนาดบ้านมันอาจจะประมาณสำหรับหนึ่งห้องนอนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาดูห้องนอนกันห้องนอนตรงนี้มาก็พื้นโอเคครับพื้นนี่ดูเดินสบายเท้าครับเหมือนเหมือนประตูตรงนี้นี่คือ
เอ่อ มันเป็นตัวปิดระหว่างห้องค่ะกับห้องครัวค่ะ
เออครับก็มีพื้นที่ส่วนตัวในห้องห้องนอนอย่างนี้ครับ ประตูก็สวยนะโอเคเหมาะกับตรงวงกบนี่เนาะ อันนี้อลูมิเนียมป่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อ วงกบจะเป็นไม้เทียมค่ะ
อ๋อครับ หน้าต่างให้บานใหญ่มากครับรับลมได้เต็มที่นะครับเต็มที่เลย แล้วก็ให้โคมไฟแบบนี้ หรือลวดลายแบบไหนชอบแบบไหนก็คุยกับช่างดูเอานะครับ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ก็สวยแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ดูแลเจอผู้ดูแลเนี่ยตกใจนิดนึง ห้องน้ำดูได้ไหมหรือว่า
ห้องน้ำยังไม่มีสุขภัณฑ์เท่านั้นนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อสุขภัณฑ์เข้าใส่
เออก็ อ่าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกกัน หลังคามันยาวมัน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 แผ่ไปกว้างเนาะ
ใช่ค่ะ
คือมีที่ครอบไหม
เอ่อ ไม่มีที่ครอบค่ะ แต่ฝนไม่สาดเข้าไปแน่นอนค่ะใช่ค่ะ
ไม่ทราบ หรือถ้าอยาก request ก็ก็คุยเนาะ
ได้ค่ะ ทำเพิ่มได้แล้วแต่ลูกค้าค่ะอันนั้นส่วนต่างทุกอย่างลูกค้าสามารถบอกได้ค่ะ
อืม ใช่ใช่ อืมก็ต้องเข้าใจนะผู้สร้างกับผู้ผู้ซื้อ มาตรฐานทำมาประมาณนี้แล้วถ้าอยาก up ขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่าเรา up ให้เราก็ต้องมีอุปกรณ์วัสดุเพิ่มให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นก็เห็นใจผู้สร้างนิดนึงครับก็เพิ่มเติมนิดหน่อยถ้าเกิดจะต่างต่างไปจากที่เรามีอยู่นะครับ มารีวิวให้ดูของจริงกันเลยก็ไม่ต้องเดินทางมาเอง ถ้าอยากเห็นกับตาเองก็ต้องมาดูที่ จังหวัดระยอง
เอ่อจังหวัดระยอง
เลยแยกตะพงมาหน่อยนึงถ้าอยู่ด้านหลังเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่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 ไกลไม่ไกลนะครับฝากเบอร์ด้วยกันแล้วกันเนาะในคลิปเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ด ศูนย์เก้าแปดเจ็ด
เดี๋ยวจะมีอีกหลังหนึ่งที่จะพาไปชม อี พี ถัดไปนะส่วน อี พี นี้ก็ฝากไว้สำหรับบ้านน็อคดาวน์ PD บ้านน็อคดาวน์นะครับ